สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตินตั้นสองพี่น้อง วันนี้เราจะมาทำเอ่อ
กระทงครับ
กระทง กระทงจากอาหารปลาครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับหนึ่งมีอาหารปลาสองฟองน้ำกับน้ำสามเครื่องตกแต่งครับ
พร้อมกันหรือยังนะ
พร้อมนะครับ พร้อมไหมไททัน
พร้อมครับ
ขอบคุณนะไม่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 ต้อง
ช่วยกันเลยนะ
เอาไปเลยนะ
ขั้นตอนแรกเราต้องเอาอาหารปลามาจุ่มน้ำก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะได้
ก็
ติดกัน แต่ตั้นค่อยๆจุ่ม เราจะต้องทำให้อาหารปลาเป็นฐานเหมือนกันก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กดไปเรื่อยๆ
ได้แต่ตอนไม่ต้องรีบมากค่ะพี่ประกอบ
ถึงชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สามไปเรื่อยๆแต่ผมต้องทำห้าชั้นครับ เออ เพื่อนๆครับ ต้องระวังด้วยนะครับ การจุ่มคือต้องจุ่มด้านข้างนะครับ ต้องตูดเดี๋ยวมันจะละลายได้ครับ แล้วมันจะเลอะได้ครับ ขอบคุณนะไททัน ชั้นที่สี่แล้วนี่ ขั้นตอนนี้เราก็ยังจะต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะ แต่ผมแต่เราต้องบีบให้มันเป็นรูปทรงวงกลมด้วยนะครับ ได้รูปเป็นร่างแล้วครับ
Wow.
เร่งมืออีกนิดเร็ว
เดี๋ยวผมจะลองทำให้มันหมดเลยครับ
โอเค
เริ่มได้ออกมาเป็นวงกลมดีแล้วครับ
อาหารปลากลิ่นหอมนะ
หอมมากเลยครับ
ตอนแรกตอนแรกมันผมเลยช่วย
ตัวแรกหอมกว่าอีก
หอมมากเนี่ย
ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้วครับ ใกล้จะได้ออกมาเป็นรูปร่างแล้วครับ โอ้ว้าวใกล้เสร็จแล้วเย้ ไปได้แล้วครับเดี๋ยวอีกไม่กี่อันนะครับก็จะเสร็จแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตกแต่งมันครับ
ว้าวเสร็จแล้ว
ยัง
ทั้งหมดเลย
เสร็จแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาตกแต่งใส่กันแล้วนะคะ เป็นผลงานที่ผมกับน้องจะช่วยกันครับ
อันนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะเป็นหน้าตาของตัวมินเนี่ยนถูกไหมลูก
ถูกครับ
ตัวเนี่ยมันแบบนี้
ไอ้ตา งางางา
บุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปีนค่ะ
อืมได้ตาแล้วหนึ่งค่ะ
ถึงตาข้างที่สองแล้วครับ
เอาไปเต้าปัก
เนี่ยได้เสร็จแล้วครับตาได้เสร็จได้แล้วครับตา ตาได้แล้วครับ ชิ้นส่วนสุดท้ายครับ เย้ มินเนี่ยนของเราเสร็จแล้วครับ
ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อย ผลงานกระทงมินเนี่ยนของ พี่ตินกับไททันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อนๆยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่ง คือขั้นตอนปักธูปกับเทียนเพื่อทำให้กระทงของเราสมบูรณ์ครับ
ด้วยกันครับ
เย่ได้แล้ว
สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้สามารถลองเอาไปทำกันได้นะคะ แล้วช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตินตั้นสองพี่น้องด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆดูครับ คลิปนี้ ผมกับน้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆ เรายังจะมีแบบดอกไม้ให้เพื่อนๆทำได้นะ ช่วยติดตาม ดูคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ผลงานของผมกับน้องผมนะคะ